หลายคนไม่รู้ ดาราสาวลูกหนึ่ง สวยเก่งจนมีคนมาจ้างให้เป็นเมียน้อย ล่าสุดก็ได้มีประเด็น มีคนมาจ้างให้สาวแพทณปภานั้นเป็นเมียน้อย ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้แม่แพทได้เปิดใจเล่าผ่านรายการแฉ เทปประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2565 โดยบอกว่าเขาอยากรู้จักไปกินข้าวกันไหม เราก็โอเคได้รู้จักได้ เราก็โทษนะ มีครอบครัวหรือยังคะ เขาบอกว่ามีลูก2 คน เราก็โอเค เราก็ถามต่อมีเมียไหม เขาก็บอกว่ามีเมียแล้ว เราเลยบอกว่าแยกย้ายไปเติบโตดีกว่าค่ะ เขาคงคิดว่าลองถามก่อน แพทว่าเขาอาจจะเคยเจอโยนหินถามทางไปก่อน แต่เราไม่ใช่สไตล์นั้น เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลากหลายรูปแบบ แต่เราไม่ใช่แบบนั้น เราไม่ต้องการเป็นแบบนั้น ไม่ต้องการคนเลี้ยง ถ้าเข้ามาเพื่อแพทต้องการมีคนเลี้ยง คือไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้อยากเป็นรอง แต่ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายจริงๆไม่เป็นไร แต่ที่เขามีเมียเราติดไง ถ้าวันหนึ่งเราทำแบบนั้น ลูกเราต้องเสียใจมากแน่ๆ เราอยากให้เกียรติเขา ให้เกียรติเรา เราอยากอยู่ในจุดที่เราสบายใจ